กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการจตุรัสอาชีพของเรากันแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งช่วงสุดท้ายนี้รายการจตุรัสอาชีพก็จะนำข่าวสารหรือกิจกรรมการฝึกอบรมวิชาชีพอะไรมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมกันนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้รายการจตุรัสอาชีพก็มีข่าวเกี่ยวกับการฝึกอบรมอาชีพมาฝากให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่เปิดอบรมอาชีพฟรี 6 วิชา ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการอบรมอาชีพ โดยจัดการอบรมให้กับผู้ที่สนใจในเขตและพื้นที่ใกล้เคียง หลักสูตรระยะสั้นที่เปิดสอนจำนวน 6 วิชา วิชาละ 20 คน ซึ่งได้แก่ วิชาผลไม้ผ้าคอตตอน อบรมวันที่ 18-19 เมษายน 2558 วิชาปากกาตุ๊กตา อบรมวันที่ 25-26 เมษายน 2558 วิชาตะเกียงหอมเพ้นสี อบรมวันที่ 2-3 พฤษภาคม 2558 วิชาคาดผมโครเชต์ อบรมวันที่ 9-10 พฤษภาคม 2558 วิชาตุ๊กตาผ้าคอตตอน อบรมวันที่ 16-17 พฤษภาคม 2558 วิชาที่หุ้มพวงกุญแจ อบรมวันที่ 22-24 พฤษภาคม 2558 โดยสถานที่การจัดฝึกอบรมคือสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการอบรมอาชีพฟรี ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ โทร 02 868 1253 ในวันและเวลาราชการกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ข่าวสารการฝึกอาชีพของเราในวันนี้ คงตรงกับความสนใจของคุณผู้ชมหลายท่านเลยใช่ไหมล่ะคะ เมื่ออัปเดตข่าวสารกันไปแล้ว ก็มาถึงช่วง Let's do it กันค่ะ วันนี้ Let's do it จะมีงานประดิษฐ์อะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครวัดวรจันยาวาสและศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครทุกแห่งนะคะ ที่มานำเสนอไอเดียการประกอบอาชีพดีๆ ในการนำมาสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ และเป็นงานอดิเรกให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ปัจจุบันค่ะ พืชสมุนไพรจัดเป็นพืชเศรษฐกิจที่ต่างประเทศกำลังหาทางลงทุน และคัดเลือกสมุนไพรไทยไปสกัดหาตัวยาเพื่อรักษาโรคบางโรค และมีหลายประเทศนะคะที่นำสมุนไพรไทยไปปลูก และทำการค้าขายแข่งกับประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชม วันนี้รายการจตุรัสอาชีพก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกากับรายการจตุรัสอาชีพ วันนี้ลิซ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ